ตำรวจเตรียมพร้อมวางกำลังดูแลพระราชพิธี 5 ธันวาคม ขสมก.รถไฟ บขส.ร่วมมืออำนวยความสะดวก ศิลปินระดับโลกแต่งเพลงเฉลิมพระเกียรติ สะท้อนความรู้สึกของชาวต่างชาติที่มีต่อในหลวงของคนไทย สายการบินคาเท่แปซิฟิกออกแถลงการแอร์โฮสเตสมือโพสต์ไม่อยู่ในฐานะพนักงานแล้วพร้อมแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ศึกเลือกตั้งกทม.ร้อนฉ่าสุดารัตน์พร้อมลงสนามในนามเพื่อไทยขณะที่พงศพัฒน์ยังเป็นเต็งหนึ่งฝั่งประชาธิปัตย์เตรียมหารือเพื่อเคาะรายชื่อพรุ่งนี้
ก็ คุณสมบัติเนี่ยนะคะดิฉันคิดว่า จะเป็นพรรคที่มีบุคลากรจำนวนเยอะ
เคี่ยวข่าวให้ข้น คนข่าวให้เข้ม กับ ข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านเข้าสู่ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับนี่ก็เป็น
ครับ
วันแรกของเดือนธันวาคมนะสำหรับเรารายการนี้นะฮะแล้วก็เป็นเดือนแห่งความสุขนะครับ
ใช่ครับ อ่า ครับ
เดือนธันวาคมของทุกปีนะครับนอกเหนือจากเป็นเดือนที่เดือนสุดท้ายของศักราชแล้ว
ครับ
ก็เป็นเดือนเฉลิมฉลองนะครับพ่อของแผ่นดินด้วยนะคนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่เมืองไทยหรืออยู่ที่ไหนนั้นเราต่างทราบดีนะครับฉะนั้นวันเดือนนี้เนี่ยนะฮะถ้าเกิดมีการวัดดัชนีความสุขของคนไทยก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน
ครับ
ใช่ครับ
อืม
อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ พิเศษสุดนะครับก็เป็นการต้อนรับเดือนแห่งความสุขของคนไทย
ครับ
นะครับรายการข่าวข้นคนเนชั่นก็เลยเพิ่มเวลาอีก15นาที
โอ้โห
นะฮะเพิ่มให้อีก15 นาทีใช่ครับ
<laughs> ต้อนรับ ต้อนรับเดือนแห่งความสุข
จบช้าลงใช่ไหม
นี่ จบช้าลงฮะมาปกติมา
อ๋อ
3 ทุ่มครึ่ง
ครับ
อ่า
แต่ก็จะเจอกันดึกขึ้นอีกนิดนึงนะครับก็เป็นจบเท่าไหร่
อืม
4 ทุ่ม 45จากที่
ใช่
อืม
เคยจบตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับ
อืม
คือในระยะหลังช่วงประมาณสักเดือน2เดือนหลังนั้นก็ได้รับความกรุณาจากผู้มีอุปการะคุณ
ครับ
ครับ
ลงโฆษณากับเราเยอะขึ้นนะฮะฉะนั้นทางNation
นี่
Broadcasting นะฮะ Corporation ก็เห็นว่าก็อยากกันนั้นเลยก็ มันเมื่อมีโฆษณามากขึ้นมันก็จะไปเบียดเวลาข่าว
อ่า
อืม
ก็เลยขยายเวลาเพิ่มขึ้น
ครับ
นะฮะขยายเวลาเพิ่มขึ้นซึ่งท่านก็ยังสามารถมาลงโฆษณาเพิ่มขึ้นได้อีก
ครับ อ้าวเดี๋ยวก็ไปเบียดเวลาข่าวอีก
เบียดเวลาข่าวอีกเราก็จะแบบ
ขยายไปอีก
ขยายอีก
เพิ่มไปอีก
อืม
นะก็จะไปจบ 5 ทุ่มนะก็ไม่ต้องกลัวฮะท่านก็จะลงโฆษณาอีกเราก็ไม่ได้คิดค่าโฆษณาแพงเลยนะ
เออ
อืมใช่
คิดถูกมากแล้วก็ลงให้แล้วก็พูดให้อย่างเต็มที่นะฮะก็เป็นไปได้ว่าปีหน้าเราอาจจะไปจบตอนประมาณสักเที่ยงคืน
ครับ
เพราะโฆษณามันล้น
จัดที่2 ชั่วโมงครึ่งเลยเหรอ
อย่างวันนี้เริ่มเลยประเดิมเลยเนี่ยหน้า
แทบจะบังหน้าผมแล้วนะ
ไม่บังไม่บังโอ้ยอยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยทำให้หน้าคุณสว่างนะ
เออ นี่
มีรังสีออร่านะ
หลอดไฟอีฟ
หลอดไฟอีฟฮะไม่ใช่หลอดไฟธรรมดาคุณบรรจงคุณธีระฮะ
ครับ
ครับ
นี่เป็นนวัตกรรมใหม่นะฮะ หลอดไฟอัจฉริยะ Eve Lighting Sensor แสงอาทิตย์เปิดปิดเองได้อัตโนมัติในเวลากลางวันและกลางคืนนี
อืม ครับ
อืมโอ้
่กลางคืนเปิดเองกลางวันดับ
อ๋อเขามีเซ็นเซอร์ใช่ไหม
อ๋อ
มีเซ็นเซอร์นะฮะเพราะว่าทาง
มีเซ็นเซอร์เออ
Eve ได้เล็งเห็นแล้วนะครับว่าคือเดือนนี้เป็นเดือนที่คนไทยก็อาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเยอะใช่ไหมฮะ
ครับ
อืมอืม
ไม่อยู่บ้านหลายวันปกติแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเกิดไม่อยู่บ้านอย่างคุณธีระเนี่ยถ้าไม่อยู่บ้านเนี่ยก็จะ กลัวขโมยขโจรขึ้นบ้านใช่ไหม
เปิดไฟทิ้งไว้
เปิดไฟทิ้งไว้เปิดไฟหน้าบ้าน
เปิดตั้งแต่กลางวันเลย
เปิดได้กลางวันคือเปิดไว้ตลอดไง
เปิดไว้ตลอด
กลางวันมันก็ไม่ได้ปิดทีนี้พวกมิจฉาชีพมาไอ้บ้านนี้
อืม
10 โมงเช้าไฟหน้าบ้านยังเปิดอยู่เลย
เออ
รู้เลย
รู้เลยว่าไม่มีใครอยู่บ้าน
อืมอืมอืม
เล่นซะเลยเดี๋ยวคืนนี้เล่นเลย
เออ เออ
นะแต่ถ้าบ้านคุณธีระติดหลอดไฟอัจฉริยะ
เออ
Eve Lighting พอถึงตอนเช้าปุ๊บมันจะทำปฏิกิริยากับแสงอาทิตย์ดับ
อ๋อ
อืม
นี่ฮะ
ภายในหลอดเดียวกันเลย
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 นี่ฮะ
เออดีมากเลยนะฮะ
แจ๋วเลยนะฮะนี่ ก็มีแบบชนิดที่เป็นหลอดเซ็นเซอร์แสงอาทิตย์นะฮะรุ่นหลอดประหยัดไฟกับแบบเป็นแบบรางอะ
อ่
รางนีอ
อืม
า
อน นีออนฟลูออเรสเซนต์นะฮะ
ด้านล่างนี้นะฮะ
ใช่ฮะเป็นแบบรางแบบที่เราคนไทยอาจจะคุ้นชินนะฮะ
แบบราง ครับ ครับ
อืม
นี่
แบบนี้ดีฮะไม่ต้องเปลืองคือเพราะทุกวันนี้เนี่ยนะเขาจะใช้แยกกัน
อืม
คือเป็นไฟหลอดหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยอีกที่หนึ่ง
เออ
ตัวเซ็นเซอร์ต้องไปติดแบบแถวแถวใต้ชายคาเงี้ย
เออ
แล้วพอกลางคืนปุ๊บตัวเซ็นเซอร์ก็จะทำงานหลอดไฟก็จะติด
อืม
แต่แบบเนี้ยตัวเซ็นเซอร์มันจะเสียเร็ว
อืม
แล้วมันต้องแยกติด
อืมอืมอืม
อืม
แต่เนี่ยหลอดเดียวใช้ได้เลย
อืม
เออดีมากเลย
ประหยัดไฟด้วยนะฮะ
เออผม
ไม่ต้องเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งวันด้วย
เอาลองไปติดที่บ้านดูก่อนสักหลอดดีไหม
นะฮะหรือถ้าจะให้ดีนะนอกจากมีหลอดไฟอีฟแล้วถ้าคุณธีระยังไม่มั่นใจนะฮะเนื่องจากประตูมันยังปิดอยู่อะไรเงี้ยก็ตั้งเวลาเปิดปิดวิทยุทีวีในบ้าน
ดีเลยนะ
พอถึงเวลามันเปิดเอง
โอ้โหไม่ต้องขนาดนั้น
คนนะมันจะได้แบบเอ้ย
คนที่รู้
โอ้โห
อ๋อนี่มันมีคนอยู่
เสียงทีวีดังเลยมีคนอยู่แม้ว่าประตูจะปิด
เออ
เอาให้เต็มที่เลย
ถ้าลำบากมากไม่ต้องไปไหน
ไม่ต้องไปเที่ยว
ไม่ต้องไปไหน
อยู่บ้านเดียว
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
กลัวมาก
กลัวมาก
อ่ะมาเดือนแห่งความสุขนะฮะท่านผู้ชมครับก็
ครับ
วันที่ 5 ธันวาคมวันมะรืนนี้นะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษา 85 พรรษานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งวันนี้ก็มีการเตรียมงานกันเตรียมประชุมกันนะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลนะครับเฉลิมพระชนมพรรษา 2555 นะครับหลายท่านก็คงจะทราบแล้วคนไทยทุกคนทราบแล้วนะครับ
ใช่ฮะ
ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นจะออกมหาสมาคมนะครับ
ครับ
ครับ
ณ สีหบัญชรชั้น 2 พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับเวลา 10:30 นวันพุธที่ 5 ธันวาคมนี้นะครับ
ครับ
อาจารย์ธงทองจันทรางสุขปลัดสำนักนายกบอกว่านะครับการให้ความสะดวกสบายกับประชาชนซึ่งจะไปกันอย่างมากมายนะครับก็จะมีการจัดทำจอภาพขนาดใหญ่แสดงให้ประชาชนเห็นอย่างใกล้ชิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดแนวลามพระบรมรูปทรงม้า
อืม ครับ
ถนนราชดำเนินเลยสะพานมัฆวานรังสรรค์ไปเลยสะพานผ่านฟ้าลีลาศไปนะครับส่วนการบริการธงนั้นรัฐบาลได้เตรียมไว้ 500,000 ธงนะครับ ลงหนังสือพิมพ์วันนี้ว่า 400,000 ธงเป็น 500,000 ธงนะครับและยืนยันว่าเพียงพอสำหรับประชาชนอย่างแน่นอนนะครับส่วนการบริการในเรื่องของน้ำดื่มและแพทย์ก็มีเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับการเดินทางได้รับการยืนยันจากทางตำรวจส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกระทรวงคมนาคมนะครับช่วยดูแลในเรื่องของยานพาหนะเส้นทางการจราจรนะครับก็ทราบถึงความพร้อมต่างๆแล้วนะครับ
ครับ
ก็เข้าใจว่า คืนวันที่ 4 คือคืนวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีประชาชนจำนวนไม่น้อยที่จะมาพักค้างคืนเพื่อชมพระบารมีของในหลวงของเราอย่างใกล้ชิด
ใช่ครับ
นะฮะคือมาพักค้างคืนเลยกะได้แถวหน้าๆเลย
อืม
นะอย่าลืมว่าพระที่นั่งอนันตสมาคมนั้นมีรั้วด้วยนะฮะ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยประชาชนจะอยู่นอกแนวรั้วมาอีกนะครับ
ใช่ฮะ
นอกแนวรั้วมาอีกนะครับในรั้วนั้นก็จะเป็นรัฐบาลเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
อืม
จะเป็นคณะทูตานุทูต
ครับ
นะฮะก็เหมือนกับ ปี 2549 นะครับเฉลิมฉลองครองราชย์60 ปีนั่นแหละฮะประชาชนจะอยู่ถัดออกมาจากรั้วนะฮะ
ใช่ ถัดออกมา ครับ
แล้วก็เส้นทางการจราจรบริเวณโดยรอบเนี่ยจะปิดการจราจรตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่4 นะฮะ
นี่ ครับ
ส่วนคนที่มาจากต่างจังหวัดนี่ทางบขส.เขาบอกว่าถ้าเกิด ใส่เสื้อสีเหลือง
มาร่วมงานจำนวนมากนะครับ
แล้วก็มีบัตรประจำตัวประชาชนแสดงเนี่ย
เราได้ประชุมกันแล้วก็คาดการณ์ว่า
ครับ
ก็ได้รับการลดค่าโดยสาร 50% ทุกเส้นทางทั่วประเทศยกเว้น
ผู้มาร่วมงานเนี่ยน่าจะประมาณกว่า 200,000 คนครับ การปิดการจราจรจะเริ่มตั้งแต่วันที่
3 เส้นทางระยะสั้นคือกรุงเทพอยุธยากรุงเทพสระบุรี
4 ธันวาคม นะครับวันที่ 4 เริ่มตั้งแต่ 6โมงเย็นครับ
และกรุงเทพกำแพงแสนนะครับ
เริ่มตั้งแต่ถนนอู่ทอง
อืมอืม
คือถ้าเกิดใส่เสื้อสีเหลือง
ใน ตั้งแต่แยกอู่ทองใน
เสื้อประจำวันพระราชสมภพของในหลวงเนี่ย
นะครับตามลานพระรูปไปจนถึงแยกพระรูป
นะฮะ
อืม
นะครับและจากนั้นวันที่ 5นะครับ
นี่นะฮะ รถบัสก็มีการกำหนดจุดในการจอดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ช่วงตี 5 นะครับ เราจะปิดอีก 3 เส้น
ครับ
อย่างที่เราทราบกันนะฮะ
ก็คือราชดำเนินนอก
สะพานพระราม 8 นะฮะเชิงสะพานพระราม 8เชิงสะพาน
นะครับตั้งแต่ลานพระรูป นะครับถึงแยกถนน จักรวรรดิ
พระปิ่นเกล้านะครับ
นะครับมาถึงแยกมัฆวาน
แล้วก็ทางลงทางด่วนตรงยมราชหรือว่าด่วนอุรุพงศ์นะครับ อันนี้เป็นพวกรถบัสนะฮะที่มาจากต่างจังหวัดอย่างนี้นะฮะส่วนจุดจอดรถของประชาชนที่มาร่วมงานนะครับฝั่งเหนือก็รองรับได้ประมาณสัก 3,520 คันนะฮะมีจุดจอด 9 จุดเช่นกำแพงเพชร5นะฮะจอดได้100 คันลานจอดรถโรงปูน100 คันกำแพงเพชร250 คัน ลานจอดรถบช.ภาค 1นี่นะฮะก็120 คันกำแพงเพชร 600-700 คันพุทธมณฑลสาย 1ถนนราชพฤกษ์นะฮะถนนพุทธมณฑลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
เราก็ต้องเดินเท้าเข้ามานะฮะ
โอ้โห ก็เนื่องจากว่าต้องเดินเท้ากันระยะพอสมควรนะฮะ
พอสมควรเลยนะ
ครับ
ก็
ฮะ
ผู้เฒ่าผู้แก่หลายท่านที่มาจากต่างจังหวัดนะฮะหรือมาจากในกรุงเทพเนี่ยก็อยากจะไปชื่นชมพระบารมีในสถานที่จริงนั้นก็อาจจะมีอุปสรรคด้านนี้
ใช่
นะฮะก็ถ้าไม่ไหวจริงๆก็คงจะต้อง อยู่ที่บ้าน
อืมนะฮะ
รับชมการถ่ายทอดสดนะฮะ
ใช่
จะมีการถ่ายทอดสดตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินของทุกพระองค์ ตั้งแต่เสด็จออกจากโรงพยาบาลศิริราชนะฮะตอนประมาณ
ครับ
10 นาฬิกาจนถึง 10 โมงครึ่งจนถึงพระที่นั่งอนันต์เลย
ใช่ฮะ
นะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็ไม่งั้นจะมันคือจะเรียกรถอะไรก็ไม่มีนะฮะ
ครับ
จะลำบากเลยนะฮะ
จะแน่นไปทั้งหมดแล้วตอนปีนี้เนี่ยนะฮะใช้โทรทัศน์ของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจนะฮะจำนวนกล้องเนี่ยมากกว่าปี 2549 อีกนะฮะ
โอ้โห
มากกว่าเยอะเลย
ฉะนั้นไม่มีทางพลาดทุกภาพมิ่งมงคลแน่
ใช่
นะฮะจับภาพได้หมดนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวยังมีประเด็นที่ต้องพูดกันอีกนะฮะในเรื่องนี้เดี๋ยวกลับมาต่อช่วงหน้า
ครับ
ครับ
ตอนนี้เราพักกันสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับ